สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ วันนี้ประจำวัน เสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาคร เพื่อนๆที่มีคำถาม เรื่องใดที่ผมตอบได้ผมจะตอบ เรื่องใดจะเว้นวรรคก็จะเว้นวรรคไป เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ มันต้องไปเรียนรู้ลึกๆ มันไม่สามารถที่จะ เรียนรู้ได้ภายในชั่วข้ามคืนนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ต้อนรับ เพื่อนนะใน Facebook เนี่ยแหละนะครับ แวะเข้าไปหา เห็นว่าท่านขับรถมาไกลจากจากน่านนะครับ ก็ก็เลยให้ความรู้ไปสองชั่วโมง แวะแวะมาทักทายกัน ก็หวังว่าก็คงจะได้รับความรู้กันไป บ้าง ทีนี้ท่านใดเนี่ยถ้าจะมามาก็อยากจะแนะนำให้ นัดล่วงหน้านะครับ เพราะว่าบางทีผมฉุกละหุกกับผมทำอะไรไม่ถูกไง กว่าจะเก็บบ้านกว่าจะทำนู่นทำนี่ มันใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมการ แล้วก็ต้องมีการคุยกันก่อนสำหรับเพื่อนที่จะ ที่จะมาเรียนรู้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ควรติดต่อล่วงหน้า เพื่อว่า ผมจะได้ดูว่าท่านเรียนรู้อะไรบ้าง ท่านเรียนรู้อะไรมาก่อนบ้าง ท่านเคยอ่านบทความไหม ท่านเคยฟังไลฟ์สดไหม เพราะว่าบางทีเรามานั่งพูดกันแล้วมันงงไงอะไรอะไรคือตรงนี้คืออะไร อย่างเงี้ย มันก็ไม่สนุก เรียนไปมันก็ไม่มีประโยชน์ไงสอนไปก็เหนื่อย นะ แต่ถ้าเราเราเข้าใจแล้วเราพอเราพูดปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจแล้วเรามันจะทำให้เราเรียนรู้ได้ ก้าวกระโดดนะ ไม่ต้องไปมานั่งอธิบายกันใหม่ เยอะแยะ เป็นต้นนะ มันไม่มีใครที่จะเรียนรู้ได้ในวันวันเดียวนะ ผมผมมีลูกศิษย์ผมอยู่คนหนึ่ง ก็คือ คนแรกนะ ผมก็ให้เขาเรียนรู้อยู่นั่นแหละ บ้านอยู่ใกล้กัน เรียนรู้อยู่หกเดือน สามโมงเช้ายันสามโมงเย็น ถามว่าเขาเก่งไหมเก่งเก่งได้นะ เพียงแต่ว่าเขา เขาบอกว่า มันเยอะข้อมูลมันเยอะมากไงเขาก็ ไม่ใช่เขาศึกษาไม่ได้นะเขารู้ รู้แล้วก็ ใช้เวลาเยอะ ดังนั้นการที่จะมาพบเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะ มันคงลำบากนิดนึงที่เราจะเป็นเราจะเก่งได้นะ แต่เราเป็นผู้รู้ได้นั่นแหละ แค่ชี้แนะวิธีดูวิธีมองตำแหน่งมุมมอง วิธีพิจารณาพระภาพรวม ดูส่วนใหญ่ดูส่วนย่อย ดูตรงไหน พิจารณายังไง อย่างเงี้ย จริงๆแค่วันเดียวมันก็รู้เรื่องอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่ามันจะไม่ลึกซึ้ง เมื่อมันไม่ลึกซึ้งเนี่ยการที่จะนำไปใช้ไปพูด หรือว่าไปอธิบายให้คนอื่นเขาเข้าใจ มันยากนะมันยากเพราะคนอื่นเขาไม่ไม่รู้ไม่เห็นกับเราด้วยเขาก็ เขาก็จะดูว่าเรา มโนไปนะคือการเรียนรู้เนี่ย มันมีหลายระดับไงระดับของผู้รู้ ระดับของผู้ชำนาญการนะแล้วก็ระดับสูงขึ้นไปเลย ระดับผู้ที่จะตรวจสอบความรู้ของทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ย เราเราแค่เป็นผู้รู้เราก็ถือว่าเราเก่งดูออกบอกได้อธิบายเป็นอย่างทุกวันนี้หลายท่านที่อยู่ในกลุ่มพระเครื่องเรื่องง่ายๆ จากไม่รู้ก็ดูออกบอกได้อธิบายเป็น ก็คือเป็นผู้รู้แหละในขณะที่ในสมัยก่อนที่เราเคยเรียนรู้กัน เราดูไม่ออกบอกไม่ได้อธิบายไม่เป็นเราไม่รู้จะเริ่มเรียนนับหนึ่งอะไรตรงไหน มันก็จะทำให้เราหลงทางไปกับ ความเชื่อของคนแต่ละคนได้เราไม่รู้จะยึดความจริงตรงไหนว่ามันเป็นข้อเท็จจริง นะดังนั้นเนี่ย รบกวนเพื่อนๆถ้าจะมาขอความรู้นะนัดล่วงหน้าผมนิดนึง อย่างน้อยผมให้ผมได้ดูว่าท่านเคย เราเคยคุยกันหรืออะไรกันไหมเคยติดตามงานกันไหมไม่ใช่โผล่มาปุ้งเข้ามา มันมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ไปไม่ได้ก้าวกระโดดเสียเวลาไงบางทีบางท่านเนี่ยมาจากที่ไกลๆนะ มาเรียนรู้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยมันแทบจะนะ เออมันก็ลำบากเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาแล้วเนี่ย ท่านที่มาแค่ วันเดียวหรือครั้งเดียวหรือไม่เข้าใจในแมตช์แรกเนี่ย เขาก็จะไม่มาอีกเลย เพราะเขาไม่เข้าใจแล้วพอไปดูโพสต์ที่โพสต์ของเขาโพสต์เนี่ยก็ยังเป็นภาพปลอมอยู่ นะก็มี แล้วเราก็ไม่รู้จะไปอธิบายไงเพราะเขาก็ไม่ได้ถามเรา แล้วด้วยความที่ไม่เข้าใจเขาก็ก็คิดว่าอืมอะไรก็เราก็ไม่รู้นะ ก็ไม่ได้ติดต่อกันไป ลืมลืมกันไป เพราะมันเอาไปใช้ไม่ได้วิชามันแค่ดูได้ก็แค่เป็นผู้รู้ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเข้าใจลึกซึ้งว่าอ๋อต้องเออตรงนี้มันต้องอ๋อมันอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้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 ต้องดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูได้เยอะแยะเยอะแยะไปหมดนั่นแหละ ต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง นะครับก็บอกเพื่อนๆตรงนี้นะครับไม่ใช่ห่วงวิชาแต่ว่า ขอดูคน นะขอดูคนขอดูคนเข้าพบ จะได้สบายใจกันทุกฝ่าย นะครับและอย่างหนึ่งอย่างที่บอกผมไม่ได้มีอาชีพค้าขายพระ ไม่ได้มีอาชีพเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่กับที่ที่บ้าน <laughs> มันก็จะลื้อนู่นลื้อนี่นะ ทำงานไม้มั่งอะไรมั่งตะปงตะปูเกลื่อนเต็มไปหมด เวลาแขกจะมาบ้านก็ต้องเคลียร์อย่างเงี้ย ก็ต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่ นะไหนจะหมาไหนจะฉี่หมาไหนจะนะครับก็ขอความเห็นใจเพื่อนๆนะครับ ก็บอกให้ทราบล่วงหน้ากันเมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับ ปลีแยกแตกย่นหนอนด้นปูไตตะไคร่น้ำรูพูนปลายเข็มบ่อน้ำตาตื้น นะครับก็ให้ ให้เพื่อนๆไปฟัง ย้อนๆดู ไอ้ไอ้สิ่งเหล่านั้นอะเวลาที่เราเรียนรู้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจระบบเข้าสู่ระบบ อย่างน้อยเราปูพื้นฐานใหม่ก็มีโอกาสได้คุยกับ สมาชิกท่านหนึ่งในใน YouTube นะเอ้ยไม่ใช่ในโทรศัพท์ เขาก็เขาก็บอกว่าไอ้เรื่องที่ผมพูดเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ว่าหน่วยองค์กรเขาอะกำลังจะศึกษาเรื่องนี้ นะครับหมายถึงว่าเป็นเจ้าพนักงาน นะครับเป็นตำรวจ ก็โทรมาบอกไว้ว่าสิ่งที่ผมพูดอะ มันเกี่ยวข้องกับงานสืบสวนสอบสวนเหมือนกันก็คือเริ่มต้นจาก ต้นเหตุนะ ต้นเหตุแล้วก็หาขบวนการของมันไปเรื่อยๆ เพื่อจะค้นพบความรู้ให้ได้ ดังนั้น เขาถือว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์มันสามารถ เป็นความรู้ได้นี่แหละคือนักวิชาการก็คือสามารถเอาวิชาการเข้าไปปรับใช้กับพระเครื่อง มันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การสืบสวนสอบสวนนะ ที่แท้จริง ก็คือมันต้องไปดูที่ต้นเหตุแล้วก็ดู สิ่งที่มันปรากฏณที่เกิดเหตุ อันนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้ไม่ได้อ่านเรื่องสืบสวนสอบสวนนะ ผมจะชอบพวกโบราณคดีผมก็ชอบดูพวกหนังสงครามมากกว่า นะ แต่ทีนี้ว่าพอเราเรียนรู้ไปเนี่ยเราเรียนรู้ข้อเท็จจริง ใช่ไหมเราก็จะเจอความจริงไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง พระสมเด็จเนี่ยก็จะเป็นต้นที่จะสอนผมถึงวิธีเรื่องของ แม่พิมพ์การค้นหาแม่พิมพ์ ขบวนการผลิตแล้วก็มาตรฐานอย่างที่ผมบอกสามเรื่องนี้มันเป็นส่วนสำคัญเป็นหัวใจของการศึกษาพระเครื่องทั้งหมด นะครับเรื่องแม่พิมพ์เรื่องขบวนการผลิต เรื่องของมาตรฐาน มันจะหนีจากจุดนี้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ย คนที่จะเรียนรู้มันก็ต้องเริ่มจากจุดที่เราต้องค้นหาแม่พิมพ์ที่แท้จริงให้เจอก่อน นะหรือเจอส่วนหนึ่งส่วนใดในเรื่องที่ผมกล่าวไว้ทั้งหมด เราก็จะสามารถ เรียนรู้ย้อนทางนะ เราก็จะหาความจริงกลับไปที่ คือเหตุและส่งผลเหตุเหตุมันส่งผลผลมันก็เกิดจากเหตุถ้าเรารู้ว่าผลมันเป็นแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีเหตุเกิดขึ้นก่อนหน้า มันถึงส่งผลมาตอนนี้ คือมันจะกลับไปกลับมาได้เพราะว่า มัน มันเป็นเหตุส่งผล หรือไม่ไม่งั้นก็ผลมันเกิดขึ้นเพราะเหตุ เราเอาปืนไปยิงเขาตายมัน ปืนมันมันยิงเขาเขาตาย ไหมหรือว่าเขาตายเพราะโดนปืนยิงมันก็เหมือนกัน คือเขาตายเป็นผล เหตุมันคือโดนยิง หรือว่าเป็นผลว่าโดนยิง โดนปืนยิงปืนเป็นเหตุผลก็คือมันยิงออกไปแล้วคนตาย มันจะไปไหนไม่ได้มันก็อยู่ตรงนี้ไม่ว่าเหตุก่อนผลหรือผลก่อนเหตุ วนไปวนมามันมันไปไหนไม่ได้ไงมันต้องอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าเขาโดนอะไรตาย หนึ่งเราไม่รู้เราคาดเดาเราเห็นกองเลือดเราเราไม่รู้ว่ามันโดนอาวุธอะไรฆ่าอย่างเงี้ยเราก็ คาดเดาคาดเดาไปไปหานู่นหานี่ คิดว่าไอ้นู่นไอ้นี่ นั่นแหละ เชื่อว่าเขาตายด้วยเหตุนู้นเหตุนี้แล้วมันมันจะไปหาข้อเท็จจริงตรงไหน ความจริงเขาโดนอะไรตายกันแน่แล้วจะไปดูตรงไหน ไม่รู้บาดแผลไม่เห็นบาดแผล ไม่เห็นร่องรอยบาดแผล แล้วจะนำสืบค้นได้ไงอ่ะ เห็นแต่กองเลือด เขาถึงไม่ให้เคลื่อนย้ายไงไม่ให้เคลื่อนย้ายศพไม่ให้อะไร ดูที่เกิดเหตุแล้วเขาถึงจะทำ ทำแผนได้นะจะได้รู้ว่ามันเข้ามายังไงมันน่าจะมายังไงองศาไหน ยิงปืนมาจากมุมไหน ตายเพราะอะไร เบื้องต้นก็ต้องรู้ว่ามันตายเพราะอะไรก่อนสมมติโดนยิงตาย รูกระสุนอยู่ที่ไหน ระหว่างโดนยิงเนี่ยคนตายเนี่ยยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ โดนจ่อยิงลงไปทำไมรู้กระสุนมันไปทะลุติดอยู่กับพื้นไม้ อย่างเงี้ยเป็นต้นเขาก็จะอ่านเกมออก นะคนที่นั่นเขาก็จะรู้แล้วมันยิงค่อมยิงหรือยังไงยิงก็ดูจากรอยเท้ามันค่อมศพไหมอะไรไหมค่อมระหว่างที่เขา มันพิสูจน์ได้นะ สิ่งที่ผมพูดก็เหมือนกัน คือ มันก็ต้องไปดูจากจุดเกิดเหตุนะเราถึงจะอธิบายผล ที่มันเกิดขึ้น นะกระบวนการผลิตหรือเราดูจากกระบวนการผลิตแล้วเราก็ไปดูต้นเหตุย้อนกลับไปมันก็จะเจอสมชายมึงพูดวนถ้ามันวนอยู่ตรงนี้นะ เหตุส่งผลเหตุส่งผลมันอยู่ตรงพระมันไม่ได้ว่า ตายเพราะอะไร ไม่รู้แต่รู้ว่ากองเลือดมันเต็มไปหมดเลย ไปถามคนข้างบ้าน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นตำรวจมาทำแผน ถามตำรวจตำรวจบอกก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ ส่วนที่ถูกต้องอยู่ที่นั่นใช่ไหมหรือไปถามไอ้คนเก็บศพคนเก็บศพมันก็พอจะบอกได้ว่าเป็นอะไรตาย แต่มันก็ไม่รู้เรื่องราวจะเป็นยังไง ใช่ไหมเออก็ต้องไปดูที่แพทย์เขาผ่าพิสูจน์เขาก็จะดูจากรูปภาพประกอบว่ามันยังไงยังไงวินิจฉัยดูจากบาดแผลดูจากอะไรมันก็จะเกิดความชำนาญเราก็ต้องอาศัยความชำนาญของแพทย์เป็นต้นถ้าเราไม่รู้ว่าที่เกิดเหตุมันยังไง นะอย่างที่ศพลอยน้ำมา เน่ามา เราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเน่าแล้วเราไม่รู้เรามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม แพทย์ผ่าศพเขาก็จะรู้ว่าอ๋อมันตายเพราะอะไร ขาดอากาศหายใจก่อนไหมหรือว่าโดนยิงมากระสุนจากตรงไหนเข้าตรงไหนทะลุตรงไหน นั่นแหละเขาเรียกว่าความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการ อ้าวแล้วมันเกิดมันไปอะไรแพทย์มันไปที่เกิดเหตุปะล่ะ แล้วมันรู้ได้ไง เออ มันก็เหมือนกันคำตอบที่ว่ามึงเกิดทันเหรอมึงเกิดทันเหรอ เราก็ควรจะให้เกียรติคนที่เขารู้แล้วเราก็ฟังคนที่เขารู้นะ ไม่ใช่เราแม่งก็เราก็ไม่รู้แล้วเราพอคนพูดมา เราก็บอกเอ้ยมึงเกิดทันเหรอมึงเกิดทันเหรอ มึงมึงทำพระไงมึงเคยเห็นหรือไงมึงไปนั่งทำเองมึงแกะแม่พิมพ์เองไง แล้วก็ไม่รู้จะทะเลาะกับคนแบบนี้ยังไงนะ เพียงแต่ว่าเออถ้าคนเขามีความรู้เนี่ยเขาก็จะอธิบายได้ นะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วมันส่งผลให้เขาตาย หรือว่าเขาตายเพราะอะไรเพราะเขาโดนอะไรมา ถึงแม้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไงเขาก็อธิบายได้แพทย์เขาก็จะอธิบายได้ ลักษณะของมีคม คือเป็นอะไรเขาก็ไม่รู้หรอกมันโดนแทงด้วยมีดยาวเท่าไหร่หรือเท่าไหร่อะไรยังไงเขาก็จะดูจากบาดแผลได้ว่าลักษณะแผลที่มันเข้าไปมันออกไปมันคว้านมันทะลุมันยังไง ก็เขาจะคำนวณออกมาได้ว่ามีดมันน่าจะยาวเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ถึงแม้จะไม่เห็นวัตถุที่ใช้ในการก่อเหตุนะนะ แต่ถ้าได้วัตวัตถุที่ก่อเหตุมามันก็ง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือสิ่งนี้แหละก็คือมันจะทำให้ มันมีผู้รู้เกิดขึ้นไงนะเราก็ต้องยอมรับความเป็นผู้รู้นั้น ไม่ใช่ว่า ไม่รู้อะไรเลยจุดเกิดเหตุคืออะไรตายยังไงแล้วยังไงไม่รู้ นะเรื่องนี้ผมจะเล่าให้ฟังเหมือนกันเนี้ยก็คือ คือเหล่าเซียนก็ไม่เห็นแม่พิมพ์ ไม่เห็นแม่พิมพ์แล้วแม่พิมพ์มันเป็นยังไง ก็ไม่รู้ไม่รู้แล้ว แล้วยังไงมันน่าจะเป็นอย่างนี้มันน่าจะมีตัวผู้อยู่ตัวนึง นะมันกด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 ลงไป แล้วก็ ก็นั่นแหละเอาออกมาก็ตัดจบ เฮ้ยมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ คำอธิบายมันสั้นแล้วมันง่ายขนาดนี้เลยเหรออ่ะแล้วเนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไง ตอบไม่ได้ แต่รู้ว่ามันต้องยึดพิมพ์เป็นหลักเนื้อก่อนพิมพ์มันเป็นยังไง ไม่รู้ ไม่แล้วที่ท่านบอกว่าไอ้เนื้อกดกดลงไปในวัสดุที่อ่อนนิ่มแล้วรอให้มันแข็งอ่ะ แล้วจะเอาผ้าออกมายังไง ไม่อธิบาย อ้าวก็ท่านบอกกดลงไปมันเป็นหลุมศพไงมันก็ต้องแงะต้องงัดใช่ไหม แล้วมันจะเสียรูปพิมพ์ไหม ตอบไม่ได้อธิบายไม่ได้เห็นไหมไปต่อไม่ได้ไง ก็เพียงแต่บอกเอาออกมาแล้วก็มาตัดที่หลังตัดตอนไหนเนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไงก่อนตอบไม่ได้อีก เอาก็เอาออกมาแล้วก็มาตัดตัด ตัดแล้วเพี้ยนไหมพิมพ์มาถ้ามันตัดได้ ไม่อธิบาย ตัดด้วยตอกตัดด้วยของมีคมตัดด้วยอะไรก็แล้วแต่ มันเพี้ยนไหม ต้องยึดพิมพ์เป็นหลักมันเพี้ยนไหมมันยึดพิมพ์เป็นหลักเห็นไหมนี่ก็คือเราเราเรียกว่าเราไม่รู้ต้นเหตุ แล้วเราก็ไปฟังมาไอ้คนฟังก็ฟังต่อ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 กันมา ต้นเหตุมันคือแม่พิมพ์มันอยู่ตรงไหนแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ที่ถูกต้องรู้ไหมแม่พิมพ์ที่ถูกต้องหน้าตาเป็นยังไง รู้ไหมไม่รู้รู้ไหมกระบวนการที่ผลิตที่ถูกต้องมันเป็นยังไง เนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไง ไม่รู้ ร่องรอยต่างๆมันเกิดขึ้นตอนไหน รู้ไหม ไม่รู้ ตัดต่อยังไง อะไรของมึงไม่รู้ถ้าไม่รู้แล้วมึงจะไปตัดสินพระชาวบ้านเขาได้ยังไงเนี่ยงง ไปรับรองพระแท้เขาได้ไงคุณไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ยกตัวอย่างว่าเหมือนกับคุณคุณหนึ่งคุณคุณไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยหรือว่ามีศพมาให้คุณ ดูเนี่ยคุณก็อะไรว่ามึง มันเน่าอย่างนี้แล้วมันกูจะไปดูได้ไงเรา เออเออท่านท่านเป็นผู้รู้ไงก็ผ่าดู พี่ผ่าไงโอ้ยอย่างนี้ กูกลัว ไปเถอะแล้วเราจะรู้ไหมเขาตายยังไง มึงจะให้ใครไปมึงก็ไปมึงมึงจะไปให้ใครดูก็ไป นะ ไม่ผมอยากรู้ว่าแล้วตกลงแล้ว ข้อเท็จจริงความจริงเป็นไงมึงไปเล่นไกลๆไปมึงมึงจะเล่นกับกลุ่มไหนก็ไปนะ ถามอะไรไม่รู้เรื่อง อ้าวถ้าเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการก็ลองผ่าดูอะไรไม่ไม่ไม่กูไม่ชอบ ไม่สนใจนะ เออเนี้ยเฮ้ยแล้วความสง่างามของความรู้อยู่ตรงไหน มันไม่รู้เหตุไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ต้นเหตุไม่รู้ขบวนการผลิตไม่รู้อะไรยังไงทั้งสิ้น ถ้าพระแท้ขายได้ ให้กูดูนะถ้ากูชอบกูซื้อเลยกูเช่าเลย มันแล้วมันแท้ไงก็ตอบไม่ได้นะ อธิบายเรื่องราวที่เป็นพระแท้ออกมาเนี่ย แท้เพราะไงอาจารย์ แล้วถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ตายหานะ ไม่มีความรู้เลยนะแล้วเราก็ไปให้คนเหล่านี้เขาตัดสินเขากำหนดอะไรกันเยอะแยะนะพอเราถามเอาข้อเท็จจริงมันไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยไม่มีข้อเท็จจริงเลยเพราะแม่พิมพ์ไม่รู้จัก มั่วแหลกลานเนี่ย ดังนั้นเนี่ยอันนี้แหละมันมันจะเป็นในลักษณะของการเราเรียนรู้ นะผมก็ไม่ได้วนนะผมก็อยู่อย่างเงี้ยให้ให้สอนให้เพื่อนๆคิดตาม มันเป็นความรู้ที่เราเอาไปใช้ได้เวลาเราจะ เจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยเราก็ต้องคิดเป็นท่อนๆและเดี๋ยวเราก็จะได้ข้อเท็จจริงออกมาเอง นะคิดเป็นเปาะๆไม่ใช่เหมารวม เนื้อก็เป็นมาตรฐานพิมพ์ก็เป็นมาตรฐานความเก่าก็เป็นมาตรฐานรอยตัดต่อก็เป็นมาตรฐานประสบการณ์ก็เป็นมาตรฐาน ลาลักษณ์ก็ต้องดูเป็นต้องดูให้ออกว่ามันยังไงมันเก่ายังไงมันมีคราบ แท้จริงยังไงเวลาออกจากกูมันจะเป็นคราบแบบนั้น หูทั้งหมดแม่งเยอะและเราเรียนรู้ไม่ได้แล้วตกลงอะไรมันเป็นมาตรฐาน เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าโอ้โหสี่มาตรฐานนะ เออก็ตามนั้นแหละอะไรมันจะแท้ไงกับนั่นแหละมันต้องใช้ คุณรู้ว่ามันต้องใช้ผู้ชำนาญการไง เขาก็จะรู้ว่าเนื้อถูกเป็นยังไงพิมพ์ใช่เป็นยังไงความเก่าได้มันเป็นยังไง นะตัดตอกที่ถูกต้องมันเป็นยังไง เออแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้ ต้องต้องใช้ประสบการณ์ไงมันเข้าใจคำว่าประสบการณ์ไหมประสบการณ์เนี่ยนะคุณจะต้องเห็นพระมาเยอะค้าขายมาแยะอ่ะแล้วถ้ากูกูกูไม่เคยไปค้าขายนี่ก็ประสบการณ์ไม่มี ก็เป็นเซียนไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการไม่ได้ ความชำนาญการ <laughs> ความประสบการณ์เนี่ยกับความชำนาญการมันแยกกันอยู่ นะชำนาญการเรื่องอะไรเรื่องขาย กับชำนาญการเรื่องพิจารณาพระมันต้องแยกกันนะ แต่ถ้าจะบอกว่าชำนาญการซื้อขายเนี่ยไอ้พวกเซลล์รถยนต์น่ะมันก็ขายของมันรถของมันมันก็ชำนาญการรถของมัน เออมันก็ทำได้ หรือเราขายขนมครกเราก็เราก็เป็น เป็นเซียนขนมครกได้ไง แต่พระเนี่ยมันไม่ใช่เราต้องนำพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันแท้ยังไงทำไมถึงแท้เหตุอะไรเป็นแท้แล้วเราจะพิจารณายังไงว่ามันแตกต่างยังไงกับพระปลอมหรืออะไรเงี้ยมันต้องแยกต่างหากออกไปไม่ใช่ว่า ถ้าเราเราคิดแบบดูเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้มันก็เหมือนกับขนมครกใช่ไหม แต่ละฝามันไม่เหมือนกันถ้าเราบอกว่าไอ้ฝาเนี้ยเป็นมาตรฐานเลยเนี่ยอันเนี้ยเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้อีกฝาหนึ่งไม่ไม่มีทางนะ มันไม่มีทางที่จะเหมือนกัน อย่างน้อยมวลสารมันก็ไม่เหมือนกันนั่นไงมวลสารไม่เหมือนกันเห็นไหมเม็ดดำขาดเม็ดแดงหาย ไม่ต้องเล่นกันพอดีนะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พระ ปัญหาอยู่ที่ไอ้ไอ้คนกลางไปกำหนดไว้นั่นแหละ บนความไม่รู้จริงของเขานะ